เร็วเดี๋ยวมัน สั่นมันจะบอก บ่เอาว่าเบาเนี่ยอย่าเอาเร็วคักเลย แม่นจะบอก ไม่จะลองนะ ว่าเอาแบบเต้าบักโจนะ อ้าวได้จับไมค์แล้วนะครับ เสียงหน่อยเสียงขอเสียงหน่อย อีกนิดหน่อยอีกนิดนึง หาแฟนกับบ่มี มาเสียฟอร์มเฮายังหนุ่มซำนี้คุณฮักอยู่ใส เหงาใจเต็มที่ หนาวมาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ คอยเนื้อคู่เจ้าอยู่หนใด ทุนบ่หลายไม้ไว้ก็บ่ได้ จากใต้จนเหนือล้นเพื่อเหลือใจ หาแฟนบ่ได้นั่งเปลี่ยวใจอ่อนแรง เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเฒ่า อายุเจ้า40 ปลายไฟแห้งแห้ง งามสำเนาสาวเจ้าปากแดงแดงยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ สาวสำนีที่มีน้องยังจบ สาว งามกว่าสาวใด คุณพลายคือใจคักมักสาวเฒ่า
ห่างหรือหมายไม้จึงหมายเอา คงสุขแสนแม้นได้เคียงคู่เจ้า โอวาสนา นำพาให้เอา โอ้ยมักสาวเฒ่า ย่านแต่ ขาดอกแตกตาย
เชื่อเชื่อ
เหมือนบุญมันดาลได้พบงานสาวเฒ่า อายุเจ้า40ปลายไฟแห้งแห้ง งามสำเนาสาวเจ้าปากแดงแดง ยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ สาวสำนี40 ปี
น้องยังโจม
เอ้า
หากได้พบน้องแฟนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงงามโสภากว่าสาวใด บุญพล
มักสาวเก่า เฮ้อเฮ้อ
หากลือมา ว่าอายมาใหม่ คงสุขแสน เจ้า ว่า
เชื่อ
โนโล กลับจากแนวรบ มาพบบ้านเชิญน้องนางจะเดินเข้าประตูวิวาหัวใจทหารชายแดนเย็นชาเหมือนโดนฟ้าผ่าลงมากลางใจ
ว่าวันพี่กลับน้องจะเตรียมต้อนรับด้วยความโหดร้ายจัดงานกินดองเตรียมฉลองชัยแล้วเชิญพี่ไป เป็นเกียรติในงาน
กระสุนนางวางปืนเสื่อนในอก เออ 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 สุดนางวางปืน
อะไรตกท่วมอกทหารสู้ศึกชายแดนหลายปีเนิ่นนานรบมาแลกรานไม่เคยแพ้ใคร พี่ยังหยัดยืนไม่เกรงงาน
ต้องสิทธิ์ของใจ ไม่เคยพ่ายใคร ในแดนสงครามแต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่ เออ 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 แต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่รักมากี่ปีต้องมีขวากน้ำข้าศึกหัวใจแทรกแซงคุกคามเขามือที่สามแย่งชิง
สองมือเคยป้องกันชาติแต่ไม่บังอาจป้องกันหัวใจ ทั้งสงครามจริงที่เคยมีชัยแต่สงครามใจและพี่ชายเยอะ
กระสุนเพื่อนคนละพี่ทนสู้ได้หมดทางแก้ไขคือกระสุนเงิน ต้องหลั่งน้ำตาและสุดข้าบัดเชิญคงไม่กล้าเดินไปช่วยงานกิน ดอง สุขเถิดน้อง เถิดน้องวันคิดดองยิ่งใหญ่ทหารไทย ผู้นี้มิได้แค่ฝัน ทหารลำนั้นอายอมยกธงข่าวสงครามใจของเขา แพ้นอกเขา บ่มีมือ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว แดงแดง แดง ลงมาผัดหมูนะแดง
วันนี้ว่าแจ้งหาเมียเด้อมื้อนี้
โอเค
พี่น้องขอมานะคะ FC จากทั้งสปปลาวปัทมาลอง มักเบ้าเมียปากกะกฐินขึ้นทิน
เอาเพลงยัง สั้นเอากระถินขึ้นทินก่อนค่ะอาจารย์นักดนตรีแล้วก็หักบ่าวเมียป่า อาจวดจัดยาวอย่างเดียว บ่ต้องเว่าหลายเขาเจ้าจะหักค่าโตน่ะนะ
<laughs> วันนี้ขอบคุณนะคะ น้องหมิวด้วยนะคะ น้องหมิวหรือพี่หมิวก็ไม่รู้ ฝรั่งด้วยฝรั่งฝรั่งเล่า <laughs> ได้สีผมด้วยนะ เฮ้เฮ้
สวัสดี808ท่านนะคะ
กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือ พัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ จากนามาเกือบ2 ปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดดดินถิ่นสะตอฟักใหญ่ แต่หัวใจห่วงหาบ้านเฮา
เอวค่ะเอวค่ะเอวค่ะอย่าลืมนะคะ
ลมวอยวอย ใจล่องลอยว่าเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเด คิดฮอดผู้บ่าวจากกันงานออกพรรษา สัญญาว่าสิคืนบ้านเฮาไปนั่งเบิงบุญสวงเฮือมองเก่ามองสองเฮานัดกันมันมา คำอายสั่ง ยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจเสินห่วงหาอาวอน
เอาแล้วเนสหลุดแล้วบัดนี้
ว่าสิคืนบ้านเฮาไปนั่งเมืองบุญสวงเฮือมองเก่ามองสองเฮานัดกันมันมา ยามอาย ยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจเสินห่วงหาอาวร ยามนอนก็กอดหมอนเห็นนา บอกเคยลืมมากะทิน ถึงกินสะตอฟักใหญ่ ยามกินมากสะตอเถื่อใด ก็คิดใส่มากกะทินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายยังเด้ผู้บ่าวอดใจรออีกจักปี ถึงปีนี้มักกันแล้วเปล่าปีสิมาจึงพอกันน้อเฮาน้องสิตาวขึ้นหินกะทิน
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อฟอนน้ำกันค่ะผลงานเพลงเพราะๆนะคะจากน้องหมิวนะคะ เฮ้ยถ้าเจ้าขอเราก็ สุดท้าย เดี๋ยวจัดให้เด้อพี่น้องเด้อ
โอเค
เฮ้เฮ้เฮ้
ลำกลมสุดท้าย โอเค yeah.
โอ้ยขี้เดียดเลยเนาะฝรั่งเนี่ยเนาะ เฮ้เฮ้
คำอายสั่ง ยังดังก้องอยู่วอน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 หัวใจเส้นห่วงหาวอนยามนอนก็กอดหมอนเห็นอายบอกเคยลืมมากระถิน ถึงกินสะตอฟักใหญ่ ยามกินมากสะตอเทื่อใด ก็คิดใส่มากกะทินบ้านเฮา คนเอ้ยคน คนหูเบาเอาง่ายสั่งให้รอคงบ่ถึงตายสิโวยวายยังเด้ ผู้บ่าว
โอ้สาวสวยแต่ใจไม่มั่นคง เหมือนน้ำโขงไหลลงเสาะฝั่งสวนยาบุญน้อยเหลือเจือไม่เจือน้ำคำ คนเมืองน้ำดำจนดูไรไม่พัฒนา ขออวยพรให้เจ้าสู่ละประตูวิวาส่วนพี่กลั้นน้ำตาอยู่ที่เมืองลำปาว ไปนี้เถิดน้องแก้วบอกอย่าบ้านบ้านหลายมือเป็นประมาณแฟนบ้านหลายแสนประเปิดเพื่อเจ้าซึมคนเสากาลสินลำเปล่ามันปวดเราเหลือที่มาน้องเคยเชิญนี่สิเป็นคำสั่งลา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 แล้วลา คนเคยรักกันเคยจำนั้นเสียงออดออดหูระบายความทุกข์กับเราเคยหอมแก้มกับเราบัดนี้สู่อกเขาหัวใจไม่ยอมอดสัว ริมฝั่งโขงตอนนั้นสองเราอยู่เดินเป็นคู่พี่กับน้องมองสวนยา เวลาบัญญัติเพลงแบบนังเอียงบ้านเอียงดอนน้อยเสียงอ่อนน้อยอ่อนอ่อนอ่อนสะคนหัวใจเราบัด เราจะใช้เวลาพักอยู่บนเกาะนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเกาะ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เกาะปริศนานะครับ เป็นเกาะที่เราไม่รู้ว่าเป็นเกาะอะไร เกาะมะลองกองแกง เราจะไป จอดข้างๆกับแพที่ขาวๆนะครับ ผลไอ้หลังคาฟ้าผมมันจำได้อยู่ จำได้อยู่หลังคาฟ้านั่นมันเข้ามาได้บ่บ่ฮันน่ะ ตั้งรับไหมตั้งรับไหม ตีกลับไปไหมก็ได้ เห็นจังไดเว้ยอยากอยู่ใกล้เขา อย่าลืมไปเอาทานมาเด้อทานไม่เบิดเลยเนี่ยนี่ เดี๋ยวสิแบบเขาเล่าล่ะสาวเสือไล่ล่ะ